สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคจะทำ ข้าวโพดทอดใบโหระพาค่ะข้าวโพดทอดใบโหระพาแล้วก็ใส่ ไม่ไม่ใส่พริกแกงนะคะ ไม่ใส่ไข่ค่ะ ใส่ข้าวโพดแล้วก็ใส่ กระเทียมสับหยาบ แล้วก็พริกไทย แป้งแป้งทอดกรอบ แล้วก็ใส่ซีอิ๊ว วัตถุดิบก็มีข้าวโพดนี่ข้าวโพดฝักใหญ่ๆเลยฝักสวยเลย เดี๋ยวหั่นก่อน แล้วก็ใส่ใบโหระพา กระเทียมพริกไทยนี่ใส่เยอะๆเลย นี่ป้องกันป้องกันหวัดอย่างดีเลยนี่ กระเทียมสองหัวใหญ่ๆเลยกระเทียมจีน แกะเปลือกแล้วก็โขลกโขลกหยาบ โขลกโขลกละเอียดอะ แล้วก็พริกไทยเม็ด โขลกหยาบนี่ ประมาณเป็นขีดแล้วมั้งพริกไทยเนี่ย เนี่ยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะไปเลยค่ะ จิ้ว ข้าวโพดทอดใบโหระพานะคะ ส่วนผสมก็มีแป้งค่ะแป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบยี่ห้อเนี่ย ทอดกรอบยี่ห้อไหนก็ได้ แป้งทอดกรอบหนึ่งถ้วย กระเทียมโขลก โขลกละเอียด สองหัวกระเทียมจีน พริกไทยประมาณหนึ่งขีดค่ะ พริกไทยเม็ดหนึ่งขีด แล้วก็ มีเกลือ ผงชูรสหรือผงนัวน้ำตาลนิดนึงตัดรส ซีอิ๊วขาว ใบโหระพาค่ะ แค่นี้นะคะ มาทำกันเลยนะคะ ข้าวโพดเป็นฝัก แล้วก็สไลด์ออกมาเป็น ชิ้นๆอย่างนี้แล้วก็ตำเลยค่ะโขลก โขลกเคียจะไม่ใส่ไข่ เพราะว่าใส่ไข่แล้วเวลาทอดแล้วมันไม่ไม่กรอบนิ่ม โขลกแล้วนะคะเคียไม่ใช้ปั่นใช้โขลกเอาใช้ปั่นแล้วเป็นน้ำ ทอดไม่เป็นไม่เป็นแบบไม่เป็นก้อน เวลาทอด เสร็จแล้ว ปรุงเครื่องทุกอย่างลงไปเลย กระเทียมสับหยาบไอ้โขลกโขลกละเอียด พริกไทยเม็ดโขลกหนึ่งขีดเลยใส่ลงไป เกลือ ผงชูรสนิดนึง เกลือหน่อยเดียวหยิบมือหนึ่งแล้วก็ น้ำตาลทรายนิดหนึ่ง น้ำตาลทรายใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเวลาทอดแล้วมันจะไหม้ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ ยำ เอ้ยโขลก ให้ส่วนผสมเข้ากันกับข้าวโพด เดี๋ยวแป้งเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง แป้งทอดกรอบใส่ลงไปเลย ก็ ตำให้เข้ากัน แล้วก็เติม เนยลงไปค่ะเพิ่มความหอมนะคะ อันนี้สูตรเคียร์เอง ส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้เลยนี่ แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไป หนึ่งขีด ใส่ลงไปเลย ใส่แล้วก็ ยำให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะเราก็เตรียมทอดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเตรียมทอดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเลย น้ำมันร้อนแล้วนะคะทอดได้เลยค่ะ ไอ้กระเด็น ใบโหระพา เสร็จแล้วนะคะข้าวโพดทอดใบโหระพาค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆข้าวโพดทอดใบโหระพาค่ะใส่เนยด้วยนะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เคียร์ด้วยนะคะกริ๊งกริ๊งนะคะอย่าลืมนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ มาค่ะมาทานด้วยกันเลยค่ะ